รายการปุ่ม
ชวบ
พื้นที่ขนาดไฟล์เสียงหยุดปุ่ม
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมในช่องเจมส์บอลคนขี้เล่นนะครับวันนี้ผมมีอะไรมารีวิวให้ทุกท่านได้รู้จักกันนะครับซึ่งผมก็ได้ซื้อมาเมื่อกี้เองนี่ครับชวบนี่ครับนี่ ครับ หูฟัง นะครับ ยี่ห้ออะไรไม่รู้ครับดูคูหรือดูอูอะไรไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นดูคูเนาะ แล้วก็จะพามา ลุ้นแค่แกะเกากันเลยครับนี่ครับก็แกะออกจากกล่องแบบนี้ นี่ครับก็เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็ ลื้อมันออกมาครับ นี่ครับทุกคน เดี๋ยวครับแป๊บหนึ่งครับ แพ็คมาจากกล่องใหม่สดๆเลยนะครับ นี่ครับเนี่ยมาแกะกัน นะครับ ฮึบเอาทำไมแกะไม่ออกล่ะ <laughs> เอาใหม่ครับ แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง ฮึบ เนี่ยก็แกะกล่องออกได้สำเร็จ นะครับ เนี่ยครับหูฟังก็จะเป็นแบบ นี้นะครับก็ ตัวลำโพงมันจะเป็นแบบคล้ายๆ หูฟังยาวๆเนี่ยนะครับมันจะยาวๆเหมือนคนที่เคยใช้ iPhone เนาะหรือ Android บางรุ่นนะครับ หูฟังแบบนี้ครับ นะครับผมจะลอง เสียบ และก็ทดสอบดูครับ นะครับ จะเป็นยังไงกันเรามาฟังดูกันเลยครับกับหูฟังใหม่ของผมเองครับ สวบ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง
IQMP 3 Recorder อยู่ระหว่างการบันทึกเสียงพื้นที่ขนาดหยุดชั่วคราวปุ่ม
นะครับแล้วก็เสียบหูฟังกันแล้วเรียบร้อยนะครับว้าวจะเป็นไงครับนี่ครับมีปุ่มให้กดด้วยนะครับนี่ครับ แล้วก็จะมีตัวเลื่อนนะครับ เสียงขึ้นเสียงลงนะครับ
Recording -20 ล้าน2:15 นาที
แต่สมมติว่า
หยุดชั่วคราวปุ่ม
ถ้าผมเลื่อนลงนะครับ
ขนาดไฟล์เสียงขณะนี้5.3
เสียงต่อไปก็จะเข้าน้อยลงน้อยลงนะครับ สะดวกมากเลยครับถ้าเลื่อนขึ้นแบบสุดๆเลยนะครับนี่ครับแบบนี้ครับ
หยุดปิดสุด
โอ้โห
พื้นที่ว่างขนาดไฟล์เสียงขณะนี้ 58หยุดปุ่ม
โอ้โห นะครับ เนี่ยครับเป็นไงกันบ้างครับถ้าผมเลื่อนลงส่วนครับ นะครับปัดไม่ได้ยินเลยครับ เลื่อนขึ้นพอประมาณเนาะ
IQMP 3ปรับค่าต่างๆปุ่ม IQMP 3
ประมาณนี้น่าจะได้เนาะ
รายการพื้นที่ว่างขนาดไฟล์เสียงขนาดหยุดปุ่ม
นะครับ ที่ที่ผมใช้ทำคลิปวิดีโอนี้นะครับก็คือ ห้องส่วนตัวผมเองครับนะครับ
หยุดชั่วคราวปุ่ม
ห้องผมก็จะรกๆหน่อยเนาะ นะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
หยุดชั่วคราวปุ่มหยุดปุ่ม